สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยครับ คลิปนี้ก็อยู่ในเกม BLEACH Brave Souls นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาเปิดกาชาใหม่นะครับผม ที่เพิ่งเข้าเมื่อบ่ายสองนี่เองนะครับ เป็นกาชาที่ทำร่วมกับนิยายนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวในตู้นะครับเนาะตัวที่ผมอยากได้นะครับก็คือ3ตัวแน่นอนนะครับว่าเป็น3ตัวหน้าตู้นะครับ ส่วนหลังตู้นะครับก็จะมีชินจิกับกิมจอนะครับที่ผมยังไม่ได้นะครับ ส่วนตัวที่เหลือผมไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ แล้วก็มีแทบจะหมดแล้วนะครับ ยกเว้นตัวคุณหมอตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ที่ผมยังไม่มีนะครับวันนี้ผมก็จะเปิดด้วยกันถึง step การันตีครับผม เพราะว่าเพชรมีจำกัดนะครับ step แรกคือฟรีนะครับเนาะฟรีทั้ง2อันเลย step แรกเดี๋ยวเปิดนี้ก่อนนะครับเอาของฟรีออกมาแล้ว1ตัวนะครับ แต่อย่าลืมแล้วมันมีนอก rate ด้วยนะครับ
女性は必要だ。だが、もてあそぶ理由にはならない。
ฮาริเบลนะครับ ตัวนี้ผมมีแล้วนะ แล้วก็ step ฟรีนะครับ step แรกนะครับมาดูกันว่าจะออกหรือเปล่านะครับ ของฟรีนะครับ ได้ลุ้นอีกแล้วนะครับ
やれることをやる。
เป็นเสียงผู้ชาย
護廷のためにできることは。
เพื่อหน่วยพิทักษ์มาแล้วครับ หน้าตู้นะครับ จากของฟรีนะครับตัวเนี้ยตัวนี้เก่งนะครับ ได้แล้วนะ1ตัวนะครับ ตัวนี้ผมค่อนข้างอยากได้นะ แต่น่าจะเป็นตัวสาย PVE ที่ผมอยากได้ที่สุดในตู้นี้แล้วครับ อีกตัวก็คือชินจินะครับ ส่วนที่เหลือได้ก็ดีนะครับ จะเป็นซุนซุยก็ได้นะครับ แต่ถ้าตัว PVP นี่คือถ้าได้ปู่ก็จะดีมากนะครับ จะได้เอามาใช้แทนตัวของอูริวนะครับ แล้วก็เปิด step ต่อไปเลยนะครับ ไป step แรกมาไวอย่างนี้นี่ ไม่แปลกใจนะครับ step ต่อไปเป็น โอกาสได้ตัวละคร 5 ดาวนะครับ 6% นะครับ เขาบอกว่า step ที่ 4 เนี่ย โอกาสจะออกหน้าตู้ ออกกับตัวใน raid เยอะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามันจะออก 5 ดาวหรือเปล่านะครับ ไปต่อที่ step ที่ 3 นะครับ3ตัวหรือเปล่า โอเค ปฏิเสธนะครับเนาะ
死にたいと言っても無理やりでも生かし続けるのが僕の信念だ。
อ้าวพอดีเลยคุณหมอยังไม่มีนะครับตัวนี้ เป็นตัวหลังตู้นะครับเนาะ แต่ก็ถือว่าโอเคละ ไม่ซ้ำถือว่าดีนะครับ ผมกดข้ามเลยนะ โอเค ตัวใหม่นะครับ เรามาดู step ที่ 4 นะครับ step ที่ มีโอกาสที่จะนอก raid น้อยที่สุดนะครับ จะออก 5 ดาวหรือเปล่านะครับ ขอปู่จะดีมากเลยนะ step เนี้ย ไปครับ ลุงหรือเปล่า ลุง อุ้ย อันนี้ 2 ตัวครับ เอาแล้ว
ナオ・ディアブロ。
นามของข้าคือ
ブラソ・
อันนี้
エスキエルダ
นอก raid หรือเปล่าเนี่ย
ディアブロ。
โอ้ นอก raid นะครับ เป็นซาโดะนะครับ น่าจะเป็นตัวดาวแดงหรือเปล่านะครับ ผมไม่แน่ใจนะตัวเนี้ย ยังมีอีกตัวหนึ่งนะครับ มีอีกตัวหนึ่ง อันนี้ยังไม่ออกนะครับ ยังไม่มานะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ เอาละอุ้ยปู นี่ไง <laughs> โอเค ได้ปูแล้วนะครับ ก็น่าจะเอาลง PVP ได้นะครับ ถ้าได้อีกสักตัวจะดีมากนะปูเนี่ย โอเค ผมกดข้ามนะ ได้ปูมาแล้วนะครับเนาะ ได้ตอนนี้ได้3ตัวใหม่แล้วนะครับ ก็เพชรก็ประมาณ300กว่านะครับที่เราจะแบบไปฟาร์มแล้วได้ขึ้นมานะครับ ยังเหลือการันตีอีก1 step นะครับเนาะว่าจะออกตัวไหนนะครับ เดี๋ยวมาดู step ที่5นะครับ โอกาสได้ตัวละครถึง 7% เลยนะ เดี๋ยวนะ step ที่5นะครับ มัน นอก rate มันกี่เปอร์เซ็นต์นะเดี๋ยวผมดูก่อนนะ step ที่5นะครับ นอก rate 1% นะครับ ก็ยังดีนะครับ ส่วน rate การออกตัวในตู้นะครับ ก็คือ 6% นะครับ เรามาดูกันนะครับว่า step นี้จะออกหรือเปล่านะครับ เพราะ ว่า โอ้เท่าที่ผมเปิดมาเหมือนจะออกเกือบทุก step เลยครับ ยกเว้น step มี1 step ที่ผมแบบยังไม่ออก5ดาวนะครับ เดี๋ยวมาดูนะว่า step นี้จะออกหรือเปล่านะครับ ไป คิดว่าไม่น่าจะออกผมว่าละ
3分しか持たねえんだよ。
เพราะว่า มันออกบ่อยแล้วนะครับตอนแรกๆ ถ้าออกอีกก็จะเยอะไปหรือเปล่านะครับผม แบบว่ายังไงอะ จริงๆผมไม่เคยเปิดกาชาแบบ ออกรัวๆอย่างนี้นะครับ ครั้งนี้นี่ครั้งแรกเลยนะ เดี๋ยวมาดู step การันตีนะครับ การันตีตัวละครไฮไลท์5ดาว1ตัวนะครับ rate ออกถึง 7.5% เลยนะ มีโอกาสที่แบบจะออกแบบ2ตัวเยอะมากนะครับ จริงๆ step เนี้ยนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ ถ้าปูอีกก็โอเคนะครับ ก็จะโอเคเลยนะครับ แต่ชินจิผมก็ยังไม่ได้นะครับ ผมก็อยากได้อยู่ กับกิมจอเนี่ย เดี๋ยวมาดูนะครับว่าจะได้ตัวไหนนะครับ
間違っても
โอ้โห
元セスタなんて呼ばないでよね。
ตัวนี้นี่คือผมไม่อยากได้ที่สุดแล้วในตู้นะครับ อาจจะดูว่าจะมีอีกตัวหรือเปล่านะครับ
間違っても
อุ้ยมีโอ้โห
元セスタなんて呼ばないでよね。
ไอตัวนี้นี่มันเป็นอะไรกับผมหรือเปล่าวะเนี่ย ลูปี้นะครับ ไม่อยากพูดถึงชื่อมันเลย โอเค อุตส่าห์ออกถึงแบบ2ตัวแท้ๆนะ แต่แบบได้ลูปี้คู่เลยนะครับ โอเคก็ จบไปนะครับเนาะ ส่วนตัวละครที่ผมได้มานะครับ เดี๋ยวผมขายทิ้งก่อนนะครับ ได้มา1 2 3 4 5 6 7 7ตัวพอดีนะครับตามสเต็ปเลยนะครับ ก็ได้ซาโดะเนี่ยครับผมมีแล้วตัวนี้ เป็นตัวเก่านะครับไม่ได้ใช้งานแต่ว่าน่าจะ เอาไว้ drop ถุงใน บันทึกสงครามได้นะครับ ฮาริเวลนี่ผมมีแล้วนะครับส่วน <laughs> ลูปี้ได้มา2นะครับได้ปู่มาตัวนึงกับอุคิทาเกะนะครับถือว่า โอเคแล้วล่ะครับใช้ได้แล้วที่ออกหน้าตู้นะครับเนาะ โอเค งั้นวันนี้ผมก็ อ๋อเดี๋ยวมันจะมีตรงนี้นะเดี๋ยวผม ค่อยไปเปิด ที่หลังดีกว่านะครับเนาะ ตรงนี้ เปิดก็ได้สักหนึ่งครั้งนะครับเนาะ เดี๋ยวค่อยเปิดให้มันครบนะครับ บางคนอาจจะได้5ดาวจากตรงนี้นะครับเปิดถึงสเต็ปที่7เนี่ย อาจจะออกก็ได้นะครับเนาะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับเนาะขอบคุณที่เข้ามารับชม นะครับผมส่วนคำพูดวาจาใดที่ผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเคสวัสดีครับ